ฟุตบอลคนตาบอดเนี่ยกว่าจะพัฒนาได้ มาขนาดนี้ ยากกว่าคนตาดีมากแล้วก็ผมบอกได้เลยว่า ฟุตบอลคนปกติ มีสปอนเซอร์มีการสนับสนุน มากมายกว่าฟุตบอลคนตาบอด หลายเท่านะครับ ฉะนั้น ผมเชื่อว่าถ้าทางสมาคม ทาง สตาฟโค้ชทางนักเตะมุ่งมั่นกันจริงๆผมว่า เราก็มีโอกาสที่จะไปถึงฟุตบอลโลกได้พัฒนาตั้งแต่ ยุวชนเยาวชน มาชุดใหญ่ให้เป็นแนวทางเดียวกัน ตอนนี้อาจจะว่าขรุขระหน่อยแต่ ขอเริ่มต้นตั้งแต่ ชุดเด็กก่อน ปูมาเรื่อยๆให้เป็น แนวทางเดียวกัน
ฟุตบอลคนตาบอดไทยไปบอลโลกรอบสุดท้ายมาแล้ว 2 ครั้ง สร้างผลงานสุดยอดคว้าอันดับ 12 ของโลกที่สเปนเมื่อปี 2018 และคว้าอันดับ 9 ของโลกที่อังกฤษปี 2023 แต่ลองหันกลับมาดูฟุตบอลคนปกติของไทยในตอนนี้
คนตาบอดเขายังทำได้พัฒนาตัวเองได้อย่างเงี้ยครับเราก็อยากให้ มองว่าเด็กไทยมันก็มีความสามารถเงี้ยครับก็พัฒนาไปถึง ไปได้ครับในบอลโลกในอนาคตเงี้ยแต่ก็ต้องอยากให้พัฒนาจริงจังอะไรเงี้ยครับ ก็รู้ๆนี่ครับ การทำทีมฟุตบอลมันก็ต้องใช้เงินอะไรเงี้ยครับก็อาจจะประสบปัญหาในเรื่องนี้ครับก็พวกเด็กๆที่ขึ้นมาใหม่อะไรเงี้ยครับก็อาจจะมีปัญหาเรื่อง ฐานเงินเดือนที่ต่ำลงนะครับเพราะว่าฟุตบอลไทยก็น่าจะลดขนาดลงอะไรเงี้ยครับเพราะว่าที่ดูเห็นมาในหลายทีมครับมูลค่าของทีมแต่ละทีมอะไรเงี้ยนะครับก็อาจจะตกลงอะไรเงี้ยครับก็เพราะว่ามีส่วนอะไรก็อยากให้ เข้ามาพัฒนาเรื่องเงินอัดฉีดแชมป์อะไรก็ได้ครับเพื่อให้ทีมใหญ่ๆเขาจะได้สู้กันมันขึ้นอะไรเงี้ยครับก็อยากให้พัฒนาเด็กครับตอนนี้อย่างผมก็อยากให้แบบมีเด็กไปเล่นที่ต่างประเทศเยอะๆที่แบบว่าลีก ที่มันสูงกว่าเราอย่างเงี้ยครับเยอะๆเพื่อกลับมา พอเวลาเขาแก่ตัวแล้วอย่างเงี้ยเพื่อกลับมาพัฒนาพวกเด็กเด็กที่อยู่ในประเทศไทยอย่างเงี้ยที่เขาไม่รู้ว่าไปเจอโลกข้างนอกเงี้ยมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับการพัฒนาของฟุตบอล
ผมว่ามันก็ต้องพัฒนากันอีกหลายรูปแบบอีกหลายจุดเลยครับ มันต้องเป็นอย่างนั้นเลย แล้วก็ ที่สำคัญที่สุดคือมันต้องร่วมมือกันในทุกภาคส่วนตอนนี้ผมว่ามันต้อง มันต้องสร้างให้ฟุตบอลไทยเป็นวัฒนธรรมฟุตบอลให้ได้อย่างเงี้ยครับให้ฟุตบอลเป็นวัฒนธรรมให้ได้ในบ้านเราอ่ะเพราะอย่างต่างประเทศอย่างเงี้ย กิจกรรมหลักๆเสาร์อาทิตย์ของครอบครัวก็คือการไปดูฟุตบอลไปเชียร์ฟุตบอลของทีมตัวเองในพื้นเมืองในเมืองตัวเองในจังหวัดตัวเอง ที่ตัวเองชอบที่ตัวเองรักอะไรเงี้ยฮะมันก็ ต้องไปอะไรเงี้ยคือเป็นกิจกรรมที่สร้างตั้งแต่เด็กเด็กเพิ่งเกิดอะไรเด็กๆน้อยๆเขาก็ไปดูฟุตบอลหมดอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องทำให้เป็นอย่างนั้นให้ได้ ซึ่งทุกวันนี้ต้องยอมรับว่าบ้านเรามันยังไม่ถึงขนาดนั้น แต่ว่ามันก็ดีขึ้นนะครับอย่างเราต้องทำยังไงก็ได้ให้ฟุตบอลมัน ให้คนดูฟุตบอลด้วยความรักความชอบไม่ใช่ดูตามกระแสอะไรครับ
ถ้าอยากพาบอลไทยไปบอลโลก ต้องสร้างนักฟุตบอลแบบอุ้มธีรทรบุญมาทัน และเจชนาธิปสงกระสินแบบยกทีม ที่สำคัญต้องเริ่มวางรากฐานตั้งแต่บอลเด็ก เรียกได้ว่า ต้อง save บอลเด็กให้ได้ ก่อนจะ save ไทยลีก และสุดท้ายคือการ save ทีมชาติไทย
ผมเล่นฟุตบอลตั้งแต่ พ่อผมบอกว่าความฝันอยากเป็นอะไรผมบอกว่าอยากเป็นนักฟุตบอลทีมชาติครับ เพราะว่าผมเห็นพ่อผมดูฟุตบอล ตั้งแต่ผมยังเล็กๆครับ ดูทีมชาติไทย ตอนที่เจอกับมาเลเซีย แล้วผมเห็นพี่เจชนาธิปเล่น ผมก็เลยอยากลองเล่นบ้างครับ อยากให้ทีมชาติไทยไปบอลโลกครับ เพราะว่าทีมชาติไทยไม่เคยไปบอลโลกเลยครับ
อยากจะบอกอะไรกับผู้ใหญ่ในวงการบอลไทย
อยากจะบอกว่าพัฒนามากกว่านี้ แล้วก็ เรื่องการฝึกซ้อม อยากให้เหมือนในยุโรปครับ ให้เขา ใส่ใจฟุตบอลไทยมากกว่านี้ครับ ให้เกี่ยวกับ ฝักใฝ่ให้ ไทยฟุตบอลไทยได้ไปบอลโลกครับ
ทางแก้ก็คือตรงนี้เลยครับที่เราเห็นอยู่ข้างหลังนี้ ก็คือเราก็ต้องสร้างเด็กเยาวชน เราต้องมีศูนย์ฝึก เราต้องมีเด็กเยาวชนที่เยอะสร้างรากฐานให้แข็งแรงก่อนนะครับ ก่อนที่จะก้าวไปสู่ ถ้าฐานเราไม่แข็งแรงเนี่ย มันก็จะโอนเอะ มันก็จะเหมือนลมนะครับ ที่พัดแบบพัดใบไม้ที่มันปลิวตลอด แต่ถ้าเกิดเรามีฐานที่มันแน่นนะครับ ข้างบนมันก็จะต่อยอดได้แน่นขึ้น ก็คือเด็กพวกนี้นะครับ นี่คืออนาคตของชาติจริง ๆ แต่สิ่งสำคัญที่สุด ผู้ใหญ่ก็ต้องให้ความร่วมมือนะครับสนับสนุนเด็กพวกนี้เยอะๆมันอยู่ที่หัวครับ ถ้าหัวเราแข็งหัวเรามีความชัดเจนทุกอย่าง เราสมมุติว่าเรามีฟีฟ่าเดย์เราต้องส่งนักเตะไปเล่น เราก็ต้องส่งไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับ สิ่งสำคัญที่สุดอยู่ที่หัว ทำเพื่อฟุตบอลไทยจริงๆครับ ทุกอย่างไม่มีอะไรทำให้ฟุตบอลไทยมันเติบโตนะครับทำเพื่อส่วนรวมจริงๆ อันนี้สำคัญสุด
ก็จะบอกน้องๆว่า ทุกอย่างต้องมีความอดทนมีวินัยและเชื่อฟังโค้ชส่วนตัวสำคัญก็คือต้องอดทนให้ได้ทนต่อการดูถูกเหยียดหยาม วันนี้เราไม่เก่งตรงนี้เราก็ต้องฝึกให้เก่งในวันหน้าเพื่อเราจะพัฒนาไปสู่นักเตะอาชีพหรือติดทีมชาติไทย
ไม่เพียงแต่สร้างประชากรบอลเด็กให้แข็งแกร่งเท่านั้น สมาคมฟุตบอลยังต้องวางแนวทางการพัฒนาที่ชัดเจน และต่อเนื่องให้เหมาะสมกับสไตล์นักเตะไทยจริงๆ
ตอนนี้ระบบลีกเรามันดีอยู่แล้ว แต่ว่าประเด็นคือการจัดการตอนนี้การจัดการมันไม่ค่อยดี คิดว่าน่าจะเปลี่ยนแปลงตรงการจัดการให้มันแบบดีขึ้นกว่าเดิมนะฮะ ส่วนทีมชาติเนี่ยก็ต้องมองว่าตอนนี้ผลงานก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ แต่ว่าที่สำคัญก็คือเราต้องช่วยกันในทัวร์นาเมนต์ที่สำคัญเนี่ยเข้าเป้าหมายไปให้ใกล้ที่สุด ก็คือระบบการจัดการข้างในก่อนนะ อย่างเช่นบอลลีก แล้วก็โปรแกรมทีมชาตินะครับ คือให้มันชัดเจนว่าเราจะคือตอนนี้มันชัดเจนแล้วเราแข่งเมื่อไหร่แต่ว่าเรื่องการปล่อยผู้เล่นโดยเฉพาะทีมชาติชุดเยาวชนตรงนี้สำคัญเพราะชุดใหญ่ไม่มีปัญหาเพราะว่ายังไงฟีฟ่าเดย์นี่ต้องปล่อยอยู่แล้ว
ฟุตบอลทีมชาติไทยนั้นจริงๆผมไม่อยากไปแตะหรอกเพราะว่ามันเกินฐานะโค้ชต้องต่อยอย่างผมนะครับแต่ในเมื่อถามมานะครับก็อยากจะบอกว่าฟุตบอลนั้นมันสามารถที่จะเอาชนะกันได้ไม่ใช่ว่าคุณจะต้องมีนักฟุตบอลที่เก่งตั้งแต่แรกแต่ว่าทำอย่างไรคุณจะเค้นศักยภาพของมนุษย์นะครับออกมาให้ได้มากที่สุดสร้างเขาตั้งแต่เริ่มต้นนะครับปรับ mindset เขาตั้งแต่เริ่มต้นเป็นนักเตะปรับทัศนคติเขาอันนี้สำคัญครับเรื่องของจิตใจนะครับมาก่อนเลยนะครับปรับสภาพจิตใจความรับผิดชอบต่างๆนะครับเสร็จแล้วเราค่อยมาให้ความรู้เรื่องความเข้าใจเกมนะครับเรื่องของการมีส่วนร่วมกับเกมนะครับการเอาความสามารถส่วนบุคคลไปใช้ในเกมเรื่องของเทคนิคต่างๆนะครับเทคนิคก็คือทักษะฟุตบอลซึ่งควรจะเป็นเทคนิคเปิดนะครับก็คือหมายถึงว่าเทคนิคที่ใช้กับคนจริงๆไม่ใช่เทคนิคที่เราใช้กับหลักนะครับในช่วงเริ่มต้นของการเตะฟุตบอลคุณอาจจะใช้หลักใช้กลวยได้นะครับกับเด็กแต่ว่าพอเด็กพอเป็นแล้วเนี่ยควรจะให้เขาลงเกมนะครับเพื่อให้เขาเอาทักษะมาใช้ให้ถูกต้องและสุดท้ายนะเมื่อคุณมี mindset ที่ดีนะครับมีความเข้าใจเกมเด็กก็จะรู้ว่าทำไมเราต้องพัฒนาเรื่องฟิตเนสเรื่องความแข็งแรงของร่างกาย Thailand Way ยุคตั้งแต่อาจารย์วิทยาลาหกุลนะครับที่เป็นประธานพัฒนาเทคนิคเนี่ยดีทุกอย่างครับเหมาะสมกับฟุตบอลในยุคปัจจุบันนี้ทั้งในเรื่องของความสามารถส่วนบุคคลแล้วก็ในเรื่องของระบบทีมนะครับซึ่งถ้าเราสามารถนำมาปฏิบัติได้ตามที่ได้เขียนไว้ใน Thailand Way เนี่ยผมว่าวงการฟุตบอลไทยจะยกระดับตัวเองไปสู้กับนานาชาติได้อย่างไม่เป็นรองครับเหตุที่ Thailand Way นั้นไม่ได้ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรเป็นเพราะว่าถึงจะมีข้อดีเยอะแยะมากมายแต่ว่ามันไม่ได้เข้าถึงแล้วก็ไม่ได้เข้าใจคนที่เป็นโค้ชระดับรากหญ้าหรือว่าโค้ช academy ต่างๆนั้นไม่เข้าถึง Thailand Way เราได้แต่ พูดกันในเชิงนโยบายแต่ว่าเราไม่ได้ทำในเชิงรุกนะครับคือเข้าไปหาพวกเขา
ถ้า Thailand Way ของคนตาดียังไม่ชัด ลองสัมผัสแรงบันดาลใจจากฟุตบอลคนตาบอดเวย์
จริงๆนะ ฟุตบอลที่ไปฟุตบอลโลกทุกวันเนี่ยสโมสรสมาชิกประเทศสมาชิกมันเยอะมากความนิยมมันสูงมาก แต่บางทีเราพี่ก็ไปทำสกู๊ปคนตาบอดมานะพี่ชื่นชมเขานะแต่ว่าฟุตบอลคนตาบอดเนี่ยเขาก็เล่นไม่ได้มากประเทศขนาดนี้ถูกไหมครับ ฟุตซอลก็ไม่ได้เยอะประเทศขนาดนี้อะไรทำนองเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราคนละบริบทกันฟุตบอลโลกมันเป็นกีฬามหาชนจริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่คนทั้งโลกต้องการจริงๆ การแข่งขันมันสูงกว่าคนตาบอดที่โคตรสู้เลยนะครับแม้แต่ตามองไม่เห็นเนี่ย เขายังสู้มากนะครับสู้ทั้ง ตั้งแต่สมาคมเขาลงมาจนกระทั่งผู้เล่นของเขาความเป็นมืออาชีพของเขาคนปกติ ต้องทำให้ได้แบบนั้นครับบางทีเราเห็นโลกมากเกินไปมันทำให้เราไม่โฟกัสเท่าคนตาบอดคนตาบอดการที่เขามองอะไรไม่เห็นเนี่ยเขาโฟกัสไปที่เดียวก็คือความสำเร็จในเรื่องของฟุตบอลคนตาบอดเหมือนคนที่หลับตาเป้าหมายคุณคือเส้นชัย นะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่ถึงเป้าหมายเขาก็ต้องไปให้ถึงแต่คนตาดีไม่ถึงเป้าหมายเลี้ยวพักระหว่างทางได้
ก็ รู้สึกอึดอัด แต่ว่า ในฐานะที่เรา ดูฟุตบอลเราเป็นแฟนบอล เราก็ต้องเชียร์ support ต่อแต่ถ้าถามว่า มันควรที่จะเป็น อย่างนี้ไหม มันก็ไม่ควรนะเพราะว่า กับการที่ว่าเราเล่นทีมเรามีทีมชาติไทยอะไร มีตาโลโก้ทีมชาติติดตรงหน้าอกแล้วอ่ะ ทุกอย่างมันจะต้องออกจากคน77ล้านคน ไม่ใช่ว่าคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง แล้วก็มาบริหารหรือมาทำอะไรเกี่ยวกับทีมชาติไทย แล้ว มันก็พังเป็นแบบ สึกแย่นะแต่ก็ยังเชียร์ต่อ ก็ยังดูต่อ เพราะว่าเราก็เป็นคนไทยเราหนีไม่พ้นแน่นอน
ผมมีตาข้างเดียวพิการมาตั้งแต่เด็กในทุกวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมเข้าใจคนตาบอดที่สุด พอ เราไม่สมบูรณ์ สิ่งที่เรา ต้องทำให้ได้ก็คือเป้าหมายต้องชัดเจนแล้วเราต้องอดทนมากกว่าคนตาดีคนตาปกติ ขณะเดียวกันถ้าคนที่มีความสมบูรณ์ ความทะเยอทะยานเขาจะน้อยกว่าคนที่ขาดความสมบูรณ์ มันจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้คนตาบอดประสบความสำเร็จมากขณะที่คนตาดี เรามีทุกอย่างพร้อมยกเว้นความมุ่งมั่น
นักข่าวหลายๆคนพูดไม้หลักปักขี้เลนผมไม่รู้หรอกว่าใครจะพูดอะไรยังไงแต่ว่า ผมอยากให้มีการบริหารจัดการที่ดีขึ้นกว่านี้
ทำไมเราไม่มานั่ง คิดกันว่าเอ๊ะใครที่จะเหมาะสม เราคุยกันแล้วก็เอาขึ้นมาเป็นผู้นำได้ไหม